สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ฉันอยากแนะนำให้เพื่อนสิ่งที่ง่ายๆแล้วใช้เวลาแค่ห้านาทีที่เราจะใช้ได้ตอนที่เราเป็นหวัดนะคะรู้เราไม่อยากเป็นหวัดใช้ก็ได้นะคะ ก็เลยวันนี้เราจะทำน้ำกระเทียมกับมะนาวเป็นง่ายๆเลยทำแบบนี้นะคะ โอเคของที่เราต้องการคือกระเทียมนะคะ ประมาณแค่นี้ อันนี้ เป็นลูกใหญ่นะ ประมาณหกลูก ถ้าเป็นลูกเล็กจะเป็นสิบลูกสิบสองลูกกว่านะคะ แล้วน้ำมะนาวอันนี้ฉันบีบเอง บีบเองดีที่สุดเพราะว่าน้ำมะนาวที่เราซื้ออยู่ในขวดแล้ว บางครั้งมันไม่ใช่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องการที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วน้ำดื่ม น้ำดื่มหนึ่งขวดนะคะ ก็เลยตอนนี้เราจะเอากระเทียมแล้วเอาเปลือกเปลือกออกนะคะ โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำก่อนนะคะ แล้วเราจะใส่กระเทียมไป แล้วเราจะใส่น้ำมะนาวประมาณสี่ช้อนนะคะ โอเค แล้วเราจะปั่น ปั่นเลย โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรอีก ใส่ขวดแล้วกินได้เลย ค่ะ โอเค เพื่อนๆนะคะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะ แล้วตอนที่ฉันไม่สบายนะ ตอนที่เจ็บ เจ็บคอหรือไอ ส่วนใหญ่จะกินวันละสามครั้ง วันละสามครั้งดีที่สุด ถ้าไม่ได้วันละสองครั้งหนึ่งครั้งก็ได้ แล้วดื่ม ดื่มแบบนี้เป็นมีประโยชน์เยอะมาก จะเปรี้ยว ไม่ค่อยเผ็ดนะ เพราะว่าผสม กระเทียมกับน้ำมะนาว น้ำมะนาวจะให้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ก็เลยเด็กๆน่าจะกินได้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ